สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับเสี่ยงยากามาตามต่อนะครับเนาะ ครับงวดนี้ครับมาตามต่อของ ปู่ขุนเหรอครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาปู่ขุนครับเพิ่นส่งเป็นตัวเลขมาแล้วครับเป็นลาวพัฒนาได้อครับเด้อชุดลาวพัฒนาของปู่ขุนครับ งวดที่แล้วของปู่ขุนงวดวันที่สิบเอ็ดเนาะของปู่ขุนกับเขา เลขวิน เลขจับคู่ของเพิ่นครับเลขวินเลขจับคู่กับบนรางคือเก่าแหละครับเพิ่นมา แนวทางเดียวกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับปู่ขุนเด้อครับเด้อครับ เลขปู่ขุนเลขงามๆของเพิ่นเป็นลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ งวดวันที่สิบสามล่ะครับงวดวันที่สิบสามนี่เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับเด้อวันที่สิบเอ็ดตุลาหกหกล่ะครับเพิ่นให้สามกับเขียดเนาะหลุดหลุดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สามศูนย์เก้าศูนย์ครับ ครับบ่เข้าครับของเพิ่นก็มีอยู่แค่นี้ครับ เป็นของปู่ขุน ครับมาตามต่อนะครับเนาะงวดนี้ครับปู่ขุนให้มาแล้ว ครับ เป็นชุดลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ วันที่ วันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามนะครับเนาะวันที่สิบสาม วันที่สิบสามตุลาหกหกล่ะครับ ลาวพัฒนา ปู่ขุนครับปู่ขุน ปู่ขุนครับ ปู่ขุนเด้อครับเด้อ ปู่ขุน ลาว พัฒนา ขอโทษครับ พัฒนาครับ เป็นลาวนะครับเด้อครับ สิบสามแล้วครับสิบสาม ตุลาครับ สิบสามตุลาเด้อครับเด้อครับสิบสามตุลาคม ชุดของปู่ขุนครับ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบสามครับ ครับเลขวินเลขเคียงเพิ่นครับ เลขวินเลขเคียงเพิ่นมาก่อนครับเลขวินเพิ่นเด้อครับเด้อครับ บนรางคือเก่าครับ ก็ไปบนรางเด้อครับเด้อครับ เลขวินของเพิ่นก็ มีตัวใดแน่ล่ะศูนย์ ศูนย์ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับอันนี้เป็นเลขวินเลขเคียงของเพิ่น ครับสำหรับผู้คุณสิมาแนวทางนี้ครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่นจับเอาเด้อครับเด้อ ไปวิน ครับไปจับคู่กัน ทั้งวินทั้งเซ่แหละครับ ประเภทถือครับมื้อนี้ ทั้งวินทั้งเซ่ผู้คุณว่าครับ จับคู่ทั้งหมดมีหกคู่นะครับเนาะครับวิ่ง วิ่งเลย วิ่งลูดครับวิ่งลูด หกกับศูนย์ครับ หกกับศูนย์นะครับเด้อมา หกกับศูนย์ งามๆครับจับคู่ ก็มีห้า ห้าเก้า ห้าเก้า หกศูนย์ หกกับศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดหก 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 เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ครับ มาสายในจักหน่อยบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะขอโทษขออภัยครับสำหรับเลขปูขุน ครับผู้รอคอยปูขุนก็อาจสิมีครับ ครับขอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะครับ ขอขอบคุณนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ติดตามกดไลค์ก็เพื่อให้สร้างช่องมีกำลังใจเนาะครับเนาะครับ แชร์แชร์ไปให้หมู่ให้พวกครับ เพื่อเป็นสายบุญเนาะครับเนาะบุญนำกัน ไปงามๆครับ ของปูขุนเพิ่นสิหนักไปทั้งเลข สามตัวเลขสามตัวนะครับเด้อ เลขสามตัวปู่ขุนครับ ก็จับคู่มาห้าคู่ห้าหางบนตัวนี้ครับ ห้าคู่เนาะครับเนาะเอาห้าคู่ก็สิเขียนลงไปเลยครับ ห้า เลขสามตัวนะครับเด้อห้า เก้า เจ็ด ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า ตัวเก้าเนี่ยตัวปูขุนก็ได้เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า ว่ากับตัวเก้า เจ็ดห้าเก้าแปดหกเก้า แปดเก้าหก แปดเก้าหก แปดเก้า หก เลขปู่ขุนนะครับเด้อ แปดเก้าหกเจ็ดหกศูนย์ ห้าคู่นะครับเนาะห้าคู่เจ็ดหก ศูนย์ เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ ครับ แค่นี้นะครับเด้อ สำหรับเลขปู่ขุน ครับบ่ต้องกลม เพิ่นว่าบ่ต้องกลมเลย เอาไปเลยงามๆ สำหรับเลขสามตัว ครับ จับเบิ่งนะครับเด้อถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางครับ บ่แนะนำให้เล่นการพนันครับ ครับสำหรับเลขปู่ขุนนะครับเด้อนี่ครับ เบอร์โทรเพิ่นครับ โทร เพื่อมีหยังก็ต้องการ สอบถามเพิ่นก็ได้ครับ เบอร์โทรเพิ่นนะครับเด้อ เบอร์ไลน์เพิ่น ศูนย์ เก้า สาม ขีด สี่ เก้าแปด แล้วก็ขีด สอง สอง สาม สองสองสามแปดสามแปด ครับเบอร์ไลน์ปู่ขุนครับ มีธุระปะปังกับโทรไปหาเพิ่นก็ได้ครับ นี่สิถามเรื่องเลขก็ได้ครับ หรือสิถามเรื่องห้าน้อยก็ได้ครับ ปล่อยห้าน้อยอยู่ ปรึกษาได้ครับเรื่องห้าน้อย ปู่ขุนครับ เลขรัฐบาลไทยเพิ่นก็ออกมาแล้วครับเพิ่นโค้งแล้ว ครับ เจ้าน้อยกับเสียงยาพาเลาะกะสั่งซ่องกะสิ ได้ลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับเลขปู่ขุน เลขรัฐบาลไทย ครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับผู้ใดมักก็จัดผู้ใดคัดก็ผ่าน ครับทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางครับงามๆเลขปู่ขุนงวดนี้ ครับ งวดที่แล้วนี่เขาตะเลขเคียงเพิ่นนะครับ เลขเคียงเลขจับคู่ครับเลขตั้งหลักของเพิ่นก็ว่าได้ครับ ปู่ขุนให้บนรางนะครับเด้อบนรางมากครับ วิ่งเพิ่นให้ศูนย์กับหก หกกับศูนย์ครับ เลขเคียงเพิ่นก็ศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเขาว่าไปครับศูนย์ก็บ่บ่บ่มากก็บ่ต้องเอาก็ได้ ศูนย์ ครับ แต่ว่างวดนี้ ผมก็ว่าศูนย์มาอยู่ดีครับเลขแล้วผมก็มักศูนย์นำอยู่ ครับ มักศูนย์ แต่ละสำนักก็เขาเจ้าก็จับมาจังใดบุครับก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับอันนี้ก็ ของปู่ขุนครับอันนี้ของปู่ขุนมันมาศูนย์ก็ สิคือคือเสี้ยนนอนหน้าอยู่ครับเสี้ยนนอนหน้าก็สิไปนำกันแบบเดียวกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเจอุดรก็ผ่านไปแล้วเด้อครับเด้อผู้ใดเข้าติดตามช่อง เจลำไยก็ถ้าบ่เห็นกันเชียงยาพาเลาะเขาลงแล้วครับ ช่องเชียงยาพาเลาะครับลงครับครับมีเลข เกาหลีหลานสาวล่ะครับ เลขเล่าเกาหลีเนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามช่องเจลำไยก็มาเบิ่งช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้ เพราะว่าเจลำไยมันบ่ค่อยมีเวลาลงไปขายขายขายประกันอยู่ครับ ครับก็นี่เป็นเลขปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ วิ่งลูดศูนย์ หกกับศูนย์เหรอครับครับ ครับคือสิท่านเดียวนะครับเนาะครับ ก็ ตอนนี้ก็เวลาก็ งอแล้วเนาะครับสองทุ่มออกครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี สุขๆหมานๆนะครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็ มีแตะเลขปู่ขุนล่ะครับคลิปนี้ครับ ปู่ขุนอย่างเดียวเนาะครับเนาะครับ พอกันไหมเด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ